ณเมืองฮานามุระ
โอ้ไซส์โอ้ยมันเล่นดีเผลอฮะ
เอายิงแม่งยิงแม่ง เฮ้ยฮะเสร็จกูแน่นางหนูมาเล่ตายด้วยกัน
แล้วมันตักเลยหาดนี่ว่า โอ้โอ้
ความร้ายกาจของที่วาโอเวอร์วอช
ฮะไอ้โง่กูบินได้เว้ยไปแล้ว
เออเดี๋ยว
บ๊ายบา
ทำไมรู้สึกโล่งๆกูจะ
ย
report มึ
ฮะ
งชิวๆบอกเลยเก็บ kill สบายใจเฉิม
เงอะกินติมกันไหมเงอะ
โอ้โหเล่นเกมตรงนี้มันมันจริงๆเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังบนเนี่ยมาเต็มเฮ้ยจะเฮ้ยใครเอาขนมมาให้นะ ยี่ขอบคุณนะแม่
เอาไปเลยลูกจะได้ฟันแม่งโปยนี่สายเปย์ชัดกินติมไหมงับ
ถูกนะลูกนะ เอออากาศมันหนาวจังเลยนะวันนี้นะเฮ้ยบอกซ้ายบอกขวาเฮ้ยไม่มีใครมาเลยนะเนี่ย เสียวหลังบูบูใช่เลยมันชอบตุยหลัง
เนี่ยสวัสดีนะเราเองไปตายซะแม่ ชิวๆกินติมกันเถอะนะขอร้องโอ๊ยลบ
เฮ้ย
เฮ้ยใครเรียก
สวัสดีดีวาส
โอ้ ใครวะหน้าไม่คุ้นเลย
เราเองริปเปอร์ไงจะใครเล่ารู้ไหมเรามาอย่างสันตินะวันนี้เราจะมาพูดถึง The Bat เอ่อสวัสดี
ไอ้โกงไอ้บ้า report แม่งเออไม่มีใครกินไอติมกับเขาเลยหรอ
เรียกหุ่นยนต์แป๊บ
มาใส่เขาเออติดไม่เข้าไปเข้าช่วยด้วยช่วยก็ได้ช่วยทีช่วยได้อ๋อ
ใช่
ตูด
ข้าเห็นหมดทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแหลมๆอ๋อ
ยูจินโนไคโรคุเระ ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับกันด้วยนะครับผมดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อนดูกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย